บทที่เจ็ด ภิกษุตงมาอยู่ที่บางกอกเป็นเวลาถึงเจ็ดพรรษา ได้เรียนบาลีและปริยัติจนเชี่ยวชาญ ด้วยความรู้และความประพฤติอันหาข้อบกพร่องมิได้ ท่านจึงเป็นพระเถระที่ได้รับการยกย่องนับถือจากอุบาสกอุบาสิกา และจากเพื่อนบรรพชิตด้วยกัน วันหนึ่งท่านได้ปรารภกับพระครูเชื้อสมภารวัดยานนาวาว่า อยากจะกลับไปอยู่ที่วัดบ้านเกิด เพื่ออบรมสั่งสอน และเผยแพร่ความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาแก่พระเณรในท้องถิ่นนั้น ท่านพระครูฟังแล้วพลอยเห็นดีเห็นงามไปด้วย จึงไม่ได้ขัดความประสงค์ของพระลูกวัด ออกพรรษาปีนั้น ภิกษุตงจึงได้เดินทางกลับมาอยู่ที่วัดโบสถ์ ซึ่งสมภารคนใหม่ ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ด้วยคุ้นเคยกันมาก่อนที่ท่านจะไปอยู่ที่บางกอก วันรุ่งขึ้นภิกษุตงได้นั่งเรือข้ามฟากไปที่วัดพุทธาราม เพื่อกราบเยี่ยมสมภารกลาง ภาพที่เห็นเมื่อไปถึงทำให้ท่านถึงกับน้ำตาซึม ภิกษุชรานอนอาพาธอยู่บนเสื่อเก่าๆผืนที่เคยใช้มานาน ร่างนั้นผอมซีดจนเห็นแต่หนังหุ้มกระดูก เรียกพระลูกวัดรูปหนึ่งมาสอบถามดูก็ได้ความว่า ท่านสมภารอาพาธมาร่วมปีด้วยโรคชรา ประกอบกับวัยกว่าเก้าสิบ ทำให้มดหมอไม่อาจเยียวยารักษาให้หายเป็นปกติได้ ภิกษุตงมองร่างนั้นด้วยใจรันทด เป็นเวลาเดียวกับที่ภิกษุอาพาธลืมตาขึ้น เหมือนจะรู้ว่ามีคนมา ภิกษุหนุ่มก้มลงกราบแทบเท้าบอบบางของท่าน แล้วก็พูดขึ้นว่า ทำไมเขาถึงปล่อยให้หลวงตานอนอยู่อย่างนี้ โดยไม่มีใครมาคอยดูแลปรนนิบัติแล้วครับ เจ้าหรอกหรือตรง มาทันเวลาพอดี เสียงแหบแห้งเอ่ยทักทาย <coughs> ทำไมไม่มีใครมาดูแลหลวงตาล่ะครับ ผู้มาเยือนถามซ้ำ ข้าบอกเขาเองว่า ไม่ต้องมายุ่งกับข้า นี่ข้าก็รอวันเจ้ากลับมานะตง ตาฝ้าฟางจับจ้องอยู่ที่ดวงหน้าของภิกษุหนุ่ม รูปร่างใหญ่โตหน้าตาดูมีสง่าราศีนั้น ทำให้ท่านสบายใจขึ้น อาการเหนื่อยล้าดูเหมือนจะลดน้อยลงเมื่อได้พบบุคคลที่ท่านรอคอยมานาน หลวงตาป่วยมานานเท่าไรแล้วครับ ก็กระเสาะกระแสะมาตั้งแต่รู้ว่าเจ้าไปอยู่บางกอกนั่นแหละ ทำไมถึงไม่บอกข้า ถามเชิงตัดพ้อ เป็นความหวังดีของหลวงพ่อวัดโบสถ์ที่ไม่อยากให้หลวงตาไม่สบายใจ หลวงตารู้ตั้งแต่เมื่อไรครับ ปีที่แล้วนี่เอง ไอ้เจ้าสมภารกรอดนี่มันร้ายกาจนัก ขนาดมันตายมันก็ไม่ยอมให้ข้ารู้ สั่งลูกศิษย์ลูกหาไว้ ไม่ให้บอกกับข้า ท่านพูดพาดพิงไปถึงลูกศิษย์ผู้ล่วงลับ ท่านคงเกรงว่าจะทำความลำบากให้กับหลวงตากระมังครับ ภิกษุตรงกล่าวแก้ และความจริงสมภารกรอดก็มีเจตนาเช่นว่านั้น แต่ข้าก็รู้จนได้ ภิกษุชราแย้ง ครับแต่ก็ยังดีกว่าที่หลวงตารู้ในทันที อย่างน้อยก็ประวิงเวลาได้ถึงหกปี เอาละ หยุดพูดเรื่องนี้กันได้แล้ว มีเรื่องสำคัญกว่าจะบอกให้เจ้ารู้ ตั้งใจฟังให้ดีนะ เวลาของข้าเหลือน้อยเต็มทีแล้ว หยุดหายใจแรงๆสักครู่หนึ่งจึงพูดขึ้นว่า พรุ่งนี้เวลาตีสี่ข้าจะละสังขาร เรื่องศพของข้าไม่ต้องทำให้มันเอิกกระเริก ที่สำคัญก็คือให้เจ้ารักษาการแทนเจ้าอาวาสไปก่อน จนกว่าทางการเขาจะแต่งตั้งคนใหม่ขึ้นมา ใจข้าว่าเจ้านั่นแหละเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ แต่ก็ต้องแล้วแต่ทางการเขาจะเห็นสมควร ท่านพูดช้า หากชัดเจนทุกถ้อยคำ เพราะตั้งสติข่มทุกขเวทนาเอาไว้ แล้วคนอื่นเขาจะยอมหรอครับเพราะผมก็เหมือนเป็นคนใหม่ของที่นี่ อีกประการหนึ่งอายุพรรษาก็ยังน้อยเมื่อเทียบกับพระรูปอื่น ภิกษุตรงท้วงติง ข้อนั้นไม่ต้องห่วง ข้าคิดว่าคงไม่มีใครรังเกียจเจ้า จริงอยู่แม้พรรษาเจ้าจะน้อย แต่ข้อวัดปฏิบัติของเจ้าก็เด่นกว่าคนอื่นๆทั้งความรู้ด้านปริยัติเจ้าก็คงเรียนมาจากบางกอกใช่หรือไม่ ครับผมใช้เวลาเรียนเจ็ดปีเต็มๆจนรู้สึกว่าออกจะย่อหย่อนในด้านปฏิบัติไปบ้าง กลับมาอยู่ที่นี่เห็นจะต้องเร่งรัดทำความเพียรให้มากขึ้น ดีแล้ว ข้าขออนุโมทนาเอาละนะเจ้าไปได้แล้ว ข้าขอนอนพักสักหน่อย เอออย่าลืมไปเยี่ยมเตียเจ้าล่ะ พูดจบภิกษุชราจึงหลับตาลง หายใจระรัวด้วยความอ่อนเพลีย ภิกษุหนุ่มคลี่ผ้าห่มคลุมกายให้แล้วจึงลุกออกมา จากกุฏิของสมภารกลาง ท่านเดินไปที่ฮวงซุยของมารดาซึ่งอยู่หลังวัด ยืนสงบนิ่งอยู่หน้าฮวงซุยเป็นการคารวะ จากนั้นจึงเดินทางไปยังบ้านของบิดา ตาแป๊ะเตี๋ยวถึงกับตะลึง เมื่อภาพของลูกชายในผ้ากาสาวพัดมาปรากฏต่อหน้า แกขยี้ตาหลายครั้งด้วยคิดว่าฝันกลางวัน ครั้นลูกชายเอ่ยทักจึงรู้ว่าไม่ได้ฝัน เจริญพรโยมเตี่ยสบายดีหรือ ตาแป๊ะแทบจะร้องไห้โฮด้วยความปีติ เจ็ดปีเต็มๆที่แกต้องอยู่อย่างอ้างว้าง และว้าเว คิดว่าชาตินี้คงจะไม่ได้พบลูกอีกแล้ว แกร้องไห้รำพันออกมา จนฟังแทบไม่ได้ศัพท์ อาตงลืมมีชีวิตอยู่เหรอ เตี่ยนึกว่าลือตายตามอาอี้ไปเลี้ยว ลือใจลำกับเตี่ยเลือกเกิง ทิ้งเตี่ยไปไล่ เสียแรงที่เตี่ยรักลือแต่ลือไม่รักเตี่ยเลย ไม่รักเตี่ยเลย ฟังคำรำพันของบิดาภิกษุตงถึงกับนิ่งงัน หากไม่ได้อยู่ในเพศบรรพชิตก็คงเข้าไปกราบแทบเท้าของบิดาเพื่อขอลุแก่โทษ รู้ตัวเหมือนกันว่าออกจะโหดร้ายต่อผู้บังเกิดเกล้าไปสักหน่อย ที่หลบลี้หนีหน้าไปนานถึงปานนั้น บิดาคงจะมีความทุกข์มากเพราะดูเปลี่ยนไปราวกับคนละคนกับเมื่อก่อนนี้ คราวดำที่ยาวลงมาถึงราวนมเปลี่ยนเป็นสีเทา ร่างที่เคยแข็งแรงบึกบึน กลับดูร่วงโรย หลังงองุ้มเนื่องจากหาบของหนักทุกวี่วัน แทบไม่น่าเป็นไปได้ว่าเวลาเจ็ดปีได้เปลี่ยนแปลงสังขารของบิดาได้มากถึงปานนี้ โยมเตี่ยสบายดีหรือ ท่านถามอีกด้วยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรให้ดีไปกว่านั้น เออสบายลี สบายฉิกหาย อาตงนะอาตง อ้วเสียใจที่มีลูกไม่ลักลีอย่างลือ นี่ถ้าอาอี้ลือไม่ตายอ้วคงมีลูกลีลีไว้ใช้มั่ง ลือมังลูกลียาม หายตื่นเต้นแล้วตาแปะยังเปิดฉากด่า ทั้งรักทั้งแค้นแน่นอกจนต้องระบายออกมาด้วยการด่า ด่าเสียให้หายแค้น โยมเตีย ด่าพระด่าเจ้าบาปกรรมนะ ลูกชายเตือน บาปยังไงอ้วลาลูกอ้ว ลูกอ้วมังลียังฉิกหาย ให้มังช่วยทำมาหากิงมังก็หนีไปบวก อ้วสู่อุตสาตั้งชื่อมังว่าอาตง หมายนึกว่ามังจะกลายเป็นเฮงซวยไปหลาย ไอ้ลูกเฮงซวย ผู้เป็นพ่อด่าไม่ลดละ ถ้าอย่างนั้นอาตมากลับแล้วนะ ขืนอยู่นานไปจะทำให้โยมเตียบาปกว่านี้ ท่านลุกขึ้นเตรียมตัวจะกลับ คราวนี้ตาแปะเสียงอ่อนลง พูดกับลูกว่า อาตง ลือจะไม่ยอมสึกมาช่วยเตียขายหมูจริงๆเหรอ เรื่องนี้อาตมาพูดกับโยมเตียมากพอแล้ว เมื่อไรโยมเตียจะยอมรับอะไรๆสักทีนะ ภิกษุตงพูดอย่างท้อแท้ แทบจะหมดกำลังใจในความดื้อรั้นของบิดา ผูกลีก็เลี้ยวผูกไล่ก็เลี้ยว ยังไม่ยอมสึก ไอ้ลูกฉิกหาย ลีแต่หน้าล่างขอทางเขากิง ลือไม่คิดจะทำมาหากิงหรือไง จะขอทางเขากิงตลอดชีวิตเหรอ เมื่อไม่ได้ดั่งใจตาแปะก็โวยวายลั่น อาตมาไม่โต้เถียงกับโยมเตี่ยดีกว่าเพราะถึงชนะก็เป็นชัยชนะที่ว่างเปล่า อาตมาขอบอกด้วยความหวังดีเป็นครั้งสุดท้ายว่า อาตมาไม่สึก ก็เพราะต้องการจะช่วยโยมเตี่ย และท่านก็หันหลังเดินกลับวัดพุทธาราม ตาแปะทั้งด่าทั้งร้องไห้ฮือฮือเหมือนคนเสียสติ ภิกษุผู้เป็นบุตรรับรู้ด้วยความสังเวชใจยิ่งนัก ตอนตีสี่ของวันรุ่งขึ้น ท่านสมภารก็มรณภาพ ดังที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้ ภิกษุตงอยู่ปรนนิบัติดูแลอาการของท่านตลอดคืน กระทั่งถึงเวลาที่ท่านจากไปอย่างสงบ หลังจากสวดพระอภิธรรมครบเจ็ดวันตามประเพณีนิยมแล้ว ก็มีพิธีบรรจุศพเพื่อรอการฌาปนกิจ ต่อเมื่อครบร้อยวันนับตั้งแต่วันที่ท่านมรณภาพ ภิกษุตงได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ในการจัดงาน และท่านก็ตั้งใจทำอย่างดีที่สุดเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของท่านสมภาร เป็นครั้งสุดท้าย หลังจากการฌาปนกิจเสร็จสิ้นลงแล้ว บรรดาพระลูกวัดก็ได้นิมนต์ให้ท่าน มาจำพรรษาที่วัดพุทธาราม ในฐานะผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ดังที่ท่านสมภารได้สั่งไว้ก่อนมรณภาพ สมภารหนุ่มได้ปกครองพระลูกวัดด้วยความยุติธรรม และเปี่ยมด้วยเมตตา จนเป็นที่รักใคร่นับถือของพระเณรทั้งวัด ปีต่อมาท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสอย่างเป็นทางการ นับเป็นเจ้าอาวาสที่อายุน้อยที่สุดในสมัยนั้น